วันนี้เรามาเจาะลึกประเด็นร้อนในแวดวงการเมืองสหรัฐกันหน่อยนะคะ
ครับผม
คือเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างโดนัลด์ทรัมป์กับอีลอน มัสก์ที่บอกว่าพลิกผันเร็วมากเลย
ใช่ครับ เร็วมาก แค่อาทิตย์เดียวก่อนหน้านี้ มัสก์เพิ่งไปรับกุญแจทองคำจำลองที่ห้องทำงานรูปไข่อยู่เลย
ค่ะ แล้วจู่ๆก็เกิดความขัดแย้งรุนแรงปะทุขึ้นมาซะงั้น
ครับ วันนี้เราก็เลยจะมาดูกันจากเอ่อข้อมูลข่าวล่าสุดหลาย ๆ ชิ้นว่าจริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ค่ะ อะไรเป็นชนวน ทำไมมันสำคัญ แล้วมันอาจจะส่งผลอะไรต่อไปได้บ้างเนาะ
ครับผม จุดเริ่มต้นจริง ๆ เนี่ย เหมือนจะมาจากที่มัสก์ออกมาวิจารณ์ร่างกฎหมายเศรษฐกิจตัวสำคัญของทรัมป์
อ๋อ ไอตัวที่ชื่อ One Big Beautiful Bill ใช่ไหมคะ
ใช่ครับตัวนั้นเลยที่เน้นลดภาษีกระตุ้นเศรษฐกิจ มัสก์ก็ชี้ไปที่เอ่อปัญหาขาดดุลงบประมาณ
อืม แต่เหมือนมันมีอะไรมากกว่านั้นนะคะ
ใช่ครับ คือจุดแตกหักจริง ๆ น่าจะเป็นตอนที่มัสก์ใช้โซเชียลมีเดียโจมตีทรัมป์โดยตรงเลย
แล้วก็เอ่อมีการไปลากโยงเรื่องเจฟฟรีย์เอปสตีนเข้ามาด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ซึ่งอันนี้ดูจะไม่มีหลักฐานชัดเจนเท่าไหร่ แต่ว่ามันแรงมาก
ทำไมถึงเลือกใช้วิธีโจมตีส่วนตัวแบบนั้นล่ะคะ มันดูเอ่อยกระดับความขัดแย้งไปเยอะเลย
ก็น่าคิดครับ อาจจะเป็นสไตล์ของมัสก์เองด้วยหรือเปล่าที่ค่อนข้างจะเอ่อตรงไปตรงมาบนแพลตฟอร์ม X
ค่ะ แต่ผลก็คือทำให้ทำเนียบขาวต้องรีบออกมาตอบโต้เลย
ครับ ตอนแรกก็มีข่าวว่าทรัมป์พยายามจะนิ่ง ๆ นะครับ บอกผู้ช่วยว่าไม่ได้คิดมากเรื่องมัสก์
แต่สุดท้ายก็ไม่นิ่งแล้วใช่ไหมคะ
ครับ มีรายงานออกมาว่าทรัมป์ก็ขู่เหมือนกันว่าจะทบทวนสัญญารัฐบาลกับบริษัทของมัสก์
โอ้โห อันนี้เรื่องใหญ่เลยนะคะ
ใหญ่ครับ แล้วก็ยังมีข่าวอีกว่าทรัมป์แอบถามที่ปรึกษาเป็นการส่วนตัวด้วยซ้ำว่า พฤติกรรมของมัสก์เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเอ่อการใช้ยาเสพติดอะไรหรือเปล่า
อ้างอิงจากข่าวเรื่องคีตามีน
ครับ ที่ New York Times เคยรายงาน ซึ่งมัสก์ก็ยอมรับว่าใช้ตามใบสั่งแพทย์นะ แต่ปฏิเสธว่าไม่ได้ใช้ผิดวัตถุประสงค์
อืม แต่การที่ทรัมป์หยิบเรื่องนี้มาถามแม้จะไม่ได้พูดต่อสาธารณะ มันก็สอกเขาความร้าวฉานที่ลึกกว่าเดิมแล้วเนาะ
ชัดเจนเลยครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องนโยบายแล้วล่ะ
ฟังดูเป็นศึกใหญ่จริง ๆ ค่ะ ผลกระทบต่อทรัมป์เองก็น่าจะเยอะนะคะ
แน่นอนครับ อย่างแรกเลยคือร่างกฎหมายเศรษฐกิจที่เป็นเอ่อนโยบายหลักเลยอะกำลังสั่นคลอน
ค่ะ ความเห็นแย้งจากมัสก์อาจจะไปจุดไฟให้สสริพับลิกันบางส่วนที่ลังเลอยู่แล้ว กล้าค้านมากขึ้น
ใช่ครับ มีความเป็นไปได้สูง แล้วมันก็สร้างความวุ่นวายในการผลักดันนโยบายอื่น ๆ อย่างเรื่องภาษีศุลกากรด้วย ทรัมป์เองก็ดูจะกังวลเรื่องนี้เหมือนกัน
แล้วฝั่งมัสก์ล่ะคะ ดูเหมือนจะเล่นแรงแต่ก็เสี่ยงเหมือนกันทั้งที่เคยสนับสนุนทรัมป์มาเยอะ
เสี่ยงมากครับ อย่างแรกเลยคือเรื่องสัญญากับรัฐบาล อันนี้อาจจะเป็นเส้นเลือดใหญ่ของบางบริษัทเขาเลยนะ
ค่ะ แล้วก็อนาคตทางการเมืองอีกที่เคยทุ่มเงินสนับสนุนทรัมป์กับริพับลิกันไปตั้งเยอะ
ครับ เกือบ สองร้อยเก้าสิบ ล้านดอลลาร์ และยังต้องเจอแรงกดดันจากพันธมิตรของทรัมป์อีก อย่างสตีฟแบนนอนเนี่ยออกมาแรงเลย
อ๋อ ที่เสนอให้สอบสวนเรื่องยา แล้วก็เอ่อถึงขั้นเสนอให้เนรเทศเลยเหรอคะ ทั้งที่เป็นพลเมืองอเมริกันแล้ว
ครับ ก็เล่นกันแรงแบบมันเลย
โห พลวัตอำนาจนี่น่าสนใจมาก ทรัมป์อาจจะยังคุมพรรคได้ แต่ดูเหมือนอิทธิพลของมัสก์ก็มองข้ามไม่ได้เลย
ถูกต้องครับ มัสก์มีทั้งเงินทุนมหาศาล มีแพลตฟอร์ม X เป็นของตัวเอง และก็มีฐานแฟนคลับในหมู่รีพับลิกันอยู่บ้าง
ค่ะ ถึงจะไม่เท่าทรัมป์แต่ก็มีน้ำหนักพอสมควร
ครับ และที่น่าสนใจคือ มัสก์ก็ส่งสัญญาณเหมือนกันนะ บอกสสรีพับลิกันไกลๆ ว่าตัวเขาเองก็จะยังอยู่ตรงนี้ไปอีกนาน ต่อให้ทรัมป์หมดวาระไปแล้ว
อ๋อ อันนี้ทำให้สสหลายคนอาจจะลังเล ไม่กล้าเลือกข้างชัดเจน
ใช่ครับ อย่างประธานสภาไมค์จอห์นสันก็ยังแบบว่าหวังให้ทั้งคู่กลับมาดีกันได้อยู่เลย
มันเหมือนเป็นภาพสะท้อนการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างไหมคะ ที่มหาเศรษฐีเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาททางการเมืองโดยตรงมากขึ้น
ใช่เลยครับ ไม่ใช่แค่ผู้บริจาคเงินแล้ว แต่เป็นผู้เล่นที่มีอำนาจต่อรอง ท้าทายนโยบาย หรือแม้แต่ผู้นำพรรคได้เลย
ค่ะ ซึ่งมันก็เกิดขึ้นท่ามกลางสถานการณ์เศรษฐกิจที่ก็ซับซ้อนอยู่แล้วด้วยเนาะ
ครับ ทั้งเรื่องนโยบายภาษี การค้ากับจีน ความกังวลเรื่องหนี้สาธารณะ แล้วมัสก์ก็ออกมาคาดการณ์ด้วยว่า นโยบายภาษีศุลกากรของทรัมป์อาจจะทำให้เศรษฐกิจถดถอยได้
สรุปแล้วการปะทะกันครั้งนี้มันก็คือเรื่องของสองบุคคลทรงอิทธิพล ที่เดิมพันสูงทั้งการเมืองเศรษฐกิจ
ครับ เริ่มจากนโยบายแต่ก็บานปลายไปเรื่องส่วนตัวผ่านโซเชียลมีเดีย
ค่ะ มันทำให้เห็นเลยว่าพันธมิตรทางการเมืองสมัยนี้มันเปราะบาง แล้วคนนอกวงการอย่างมหาเศรษฐีเทคโนโลยีก็มีอิทธิพลเยอะจริง
ครับ สามารถเข้ามาเขย่ากำหนดวาระแห่งชาติได้เลย
ๆ บทเรียนสำคัญที่เราได้จากการเจาะลึกครั้งนี้ก็คือ ความไม่แน่นอนทางการเมืองนี่แหละค่ะ แล้วก็อิทธิพลของผู้เล่นหน้าใหม่ ๆ ที่มีทรัพยากรอยู่ในมือ
ใช่ครับ โดยเฉพาะเมื่อมันไปเกี่ยวพันกับเรื่องเศรษฐกิจที่อ่อนไหวด้วย
ทีนี้คำถามที่น่าจะทิ้งท้ายให้คิดกันต่อก็คือ การปะทะกันครั้งนี้มันบอกอะไรเกี่ยวกับภาพใหญ่ของการเปลี่ยนแปลงอำนาจทางการเมืองในระยะยาวบ้างคะ
อืม ก็น่าคิดครับว่าในยุคที่มหาเศรษฐีเทค สามารถท้าทายผู้นำประเทศได้แบบนี้ บทบาทของพวกเขาในการกำหนดทิศทางพรรคการเมือง หรือแม้แต่นโยบายประเทศ มันจะมากขึ้นเรื่อยๆ หรือเปล่า
ค่ะ แล้วมันจะส่งผลต่อระบอบประชาธิปไตยของเรายังไงต่อไป อันนี้น่าติดตามมากเลยค่ะ